เอาละครับผมการซื้อที่เราสู่ช่อง MidnightSociety เชื่อเหินแต่เรื่องเกม FC Mobile ครับผมสำหรับวันนี้จะมารีวิวเวลูนี่เม็ดส้มเทนตันโอเวอร์หนึ่งร้อยยี่สิบนะครับผมตัวนี้ผมซื้อมานะเขาดูนะ ในแผน สี่ สาม สาม Attack ครับผมคนดูขอมาจัดให้ก่อนอื่นใครเข้ามาใหม่ฝากกดไลค์กด subscribe กดติดตาม เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อๆไปให้ผมด้วยกันนะครับ CookieLand Shop บริการเติมเกมราคาถูกบริษัทจดทะเบียนถูกต้องตามกฎหมาย ร้านมีโปรโมชั่นเยอะสนใจคลิกที่ลิงก์ใต้คลิปได้เลยนะครับผมเติมสนุกไม่สะดุดต้อง CookieLand Shop เอาละครับผมมาเดี๋ยวเรามาดูกันหน่อยดีกว่านะครับผมทางด้านของเวรูนี่นะฮะในตำแหน่งกองกลางตัวรุกหรือว่า ซี เอ เอ็ม นะครับผมฝีเท้ามาที่หนึ่งร้อยหกสิบเจ็ดการยิงหนึ่งร้อยเก้าสิบการส่งบอลหนึ่งร้อยหกสิบเลี้ยงบอลหนึ่งร้อยเจ็ดสิบเอ็ดตั้งรับแปดสิบสามสลังกายหนึ่งร้อยสี่สิบหกนะครับผมนะส่วนสูงหนึ่งร้อยเจ็ดสิบหกเซนติเมตรเท้าที่ถนัดเป็น สี่ห้า ตัวนี้ถนัดเท้าขวานะฮะ skill move สี่ดาวเล่นท่าได้หลอดพลังงานมาที่สี่ดาวครึ่งครับผมสามารถเล่นได้ทั้งตำแหน่งกองกลางตัวรุกและ striker เลยนะครับผมนะฮะใครอยากจะเล่นโหมด manager เป็นหลักแนะนำให้อัพเป็นยิงได้เลยแต่ถ้าเกิดว่าใครจะเน้นโหมด head to head เป็นหลักแนะนำให้อัพเป็นเลี้ยงได้เลยนะคนดูนะแต่ต้องบอกก่อนใครที่จะใช้เวรูนี่เนี่ยจับมาเล่นตำแหน่งกองกลางตัวรุกแล้วหวังจะให้มันจบสกอร์บ่อยๆเพื่อนๆข้ามไปได้เลยครับผมนักเตะเฮียอะไรก็ไม่รู้แม่งวิ่งหนีบอลผมเพิ่งเคยเจอนี่แหละนะครับผมนะเวลูนี่เนี่ยคือเป็นตัวที่ผมชอบมากๆเพราะผมเป็นแฟนผีใช่ไหมแต่พอมาอยู่ในเกมนี่คือแบบกระจอกงอกง่อยสัสๆเลยนะครับผมบอลมาตรงไหนลูนี่แม่งวิ่งหนีตรงนั้นสมมุติว่าเพื่อนจ่ายมาตรงกลางใช่ไหมแม่งฉีกออกปีกพอเพื่อนนะครับผมนะจ่ายออกปีกแม่งวิ่งเข้าในโอ้โหโคตรเซ็งเลยถ้าใครไม่เชื่อเดี๋ยวลองไปดูคลิปกันนะครับผม work rate เนี่ยเป็นสูงกลางเนาะมี skill roulette ฮะยิงปั่นโค้งส่งลูกใกล้ลูกไกลได้อย่างแม่นยำยิงประตูจากระยะไกลแล้วก็ยิงไซก้อยราคาณปัจจุบันนะฮะอยู่ที่ สามพันเจ็ดร้อย เอ็ม ครับผมเวลาผมขายไปก็โดนหักภาษีไปประมาณ สามร้อยแปดสิบ เอ็ม กลมๆโดยประมาณนะก็ได้คืนมาประมาณ สามพันสี่ร้อย เอ็ม นะสำหรับ อี พี นี้อ่าเดี๋ยวเราไปดูกันดีกว่าครับผมอ่าและอย่างที่บอกไปเนาะตัวนี้เนี่ยจับเล่นกองกลางตัวรุกมันไม่ค่อยยิงนะผมนะถ้าใครอยากให้มันยิงบ่อยๆแนะนำให้เล่นเป็นกองหน้าคู่นะฮะรูนี่สไตล์มันจะเป็นหน้าต่ำนะคนดูนะแนะนำให้เล่นเป็นหน้าคู่เท่านั้นนะฮะอ่ะไปดูกันครับผม โอ้โหซื้อมานี่คือแบบผิดหวังสุดๆเลยนะฮะ จับไม้จับมือกันก่อนครับผม แน่ฝั่งตรงข้าม สี่ สาม สาม Attack ส่วนของเรานะครับผมมาในแผน สี่ สาม สาม Attack เช่นกันเวรูนี่เป็นกองกลางตัวรุกนะครับผม ลงต่ำมากตัวนี้เนี่ย จังหวะเกมสวนกลับเนี่ย มันดีอยู่เหมือนกันนะคนดูนะมันเป็นตัวเอาไว้จ่ายบอลนะเอาอย่างนี้ดีกว่าอะเป็นตัวจ่ายพาสจ่ายบอลน่ะแต่ในโหมด Head to Head คือนี่คือมันดีมากนะคนดูเป็นนักเตะที่แบบไม่ได้มีความเร็วแต่มีความพิ้วนะฮะแล้วก็มีความแข็งแกร่งเบียดล้มยากมันจะเป็นประมาณนั้น แน่มีลงมาช่วยเกมรับด้วยนะผมสำหรับเวลูนี่ไม่เหมือนกับ ซี เอ เอ็ม ตัวอื่นๆเนาะ เนี่ยฮะ ฝ่ายประเทศจ่ายออกขวามาครับผมบอลอยู่ที่ลุยฟิโก้โอ้โหจ่ายติดยายาตูเล่ฮะ โทนี่โครสกลับไปที่ยายาตูเล่บอลอยู่ที่กลางสนามจ่ายทะลุช่องมาดอกนี้อาซากระชากมายังไง โอ้โหม้วนกลายเป็นเปิดไปเลยโอ้โหเรียบร้อยครับผมเกือบโดน เมื่อกี้นี่ถ้าเกิดว่ายิงเองนี่เรียบร้อยไปแล้วนะฮะ โขกไปหนึ่งทีโอเดกาด มาโกสยอเลนเต้ลุยฟิโก้ทะลุมาที่มาตินโอเดกาดโดนประกบอยู่สองตัวจ่ายมาตรงกลางที่ ฟานบาเทนรูนี่ โอ้โหสกัดทิ้งไปก่อนครับผมอัลฟอนโซเดวี่ ลองสังเกตลายวิ่งมาดูนะคนดูนะ เดี๋ยวรอดูจังหวะการยิงนะฮะ เวลูนี่เนี่ย คือมันเป็นตัวที่จ่ายให้เพื่อนเสร็จปุ๊บแล้วมันจะวิ่งไปหาพื้นที่โล่งอ่ะคนดูเห็นไหมเนี่ย จ่ายเสร็จปุ๊บจ่ายให้ฟานบาเทนใช่ไหมแล้วก็โอ้โหจ่ายเสียครับผมบอลอยู่ที่ทางด้านของโอไวลานโอไวลานจ่ายมาควิชากอลเคเลียจ่ายออกขวามาจังหวะนี้โทนี่โค้ดกลับไปที่ควิชา อุ้ยมาเกวสตัดได้ครับผมจังหวะสวนกลับฮะ รูนี่บอลอยู่ที่มาโกฟานบาเทนเนี่ยวิ่งขึ้นไปแล้วครับผมเวลูนี่ เนี่ยฮะมันจะวิ่งไปหาพื้นที่ว่างตลอดเลยคนดู ใครที่ชื่นชอบนักเตะที่แบบว่าหาพื้นที่ว่างในการเอาบอลได้ดีเนี่ยลูนี่ตอบโจทย์เลยแต่ถ้าจะให้มันยิงเยอะๆในโหมด Manager เนี่ยเลิกหวังเลยนะคนดูสิบนัดยิงประมาณ สองถึงสาม นัดแค่นั้นเองนะฮะ จบครึ่งแรกครับผมเสมอกัน ศูนย์ศูนย์ เดี๋ยวมาลุ้นกันต่อในครึ่งหลัง ถ้าเปรียบเทียบกับตัวอื่นเนี่ยสู้ไม่ได้เลยนะครับผมแต่ถ้าเกิดว่าเล่นในโหมด Head to Head เนี่ยก็พอเล่นได้อยู่แต่ speed มันก็ไม่ได้จัดจ้านนะเนาะมันเป็นนักเตะสายแข็งอะคนดู เอาไว้จ่ายบอลอะไรประมาณนี้นะครับใครที่ชื่นชอบนักเตะสไตล์แบบ ตัวทำเกมเนาะ เล่นได้เลยเนี่ยเติมขึ้นมาประมาณนี้ สอดขึ้นมาทำประตูเนี่ยน้อยมากเลยนะคนดูนะ เนี่ยฮะ โอ้โหกว่าจะได้แต่ละลูกครับผม เอาจนได้ฮะลุดกุลิต มาตินโอเดกาดเป็นตัว assist นะครับผมแล้วก็มายืนตำแหน่ง striker แทนมาโกฟานบาเทนนะคนดูนะสังเกตดูเวลูนี่เห็นไหมตัวข้างล่างเนี่ยเบอร์สิบเนี่ย เนี่ยมันจะอยู่ต่ำแบบนี้ตลอดเลยคนดูอ่าเผื่อใครดูไม่ทันนะครับผมดูจังหวะนี้ แน่โอเดกาดยืนอยู่ตรงนั้นแล้วเวลูนี่เนี่ยมันจะฉีกออกด้านข้างเห็นไหมมันจะไปยืนหาพื้นที่ว่างครับผม ตัวเนี่ยมันชอบหนีบอลนะคนดูเห็นไหมที่ผมบอกอะ่ะ เนี่ยครับผมอ่ะดูกันต่อฮะ โอ้ยเปลี่ยนทีเดียวสามตัวเลยครับผมฝั่งตรงข้าม ฝั่งตรงข้ามได้เขี่ยเดวิดเชโนล่าจอร์จเบส บอลอยู่ที่ยายาตูเล่ครับผมทานากะ โซคาเตสกระชากขึ้นมาจ่ายออกขวามาที่ทางด้านของซาบอต้าบอลอยู่ที่นากาตะฮะ จอร์จเบส เบสจ่ายออกขวามา จังหวะนี้ยังไงยิงโอ้โห ตีเสมอจนได้ครับผมท่านผู้ชม แม่งลากขึ้นมาแบบดื้อๆเลยฮะ ไล่ตัวประกบด้วยไงเนี่ยมีจังหวะยิงเลยครับผมลุดกุลลิตวิ่งไม่ทันนะฮะ โอ้โห อันนี้กดดันผมอัพเป็นสองนะคนดูนะ เนี่ยดูไปเรื่อยๆครับผมสำหรับเวลูนี่แต่ก็ไม่แน่นะถ้าจับเล่นไปเรื่อยๆเรื่อยๆปรับ เอ ไอ มาอาจจะเก่งกว่านี้ก็ได้นะครับผมแต่ตอนนี้คือผมก็พูดไปตามน้ำอ่ะ มันไม่ดีก็คือบอกมันไม่ดีอ่ะกลัวคนดูซื้อไปแล้วมันแบบ ขัดหูขัดตาแล้วมาด่าผมอีกไงผมก็ต้องพูดตามความจริงอ่ะเนาะ เนี่ยฮะมันก็มียิงมีจบสกอร์อยู่เหมือนกันนะจังหวะการเติมเกมสูงเติมเกมลุกเนี่ยนะครับผมแต่ดูจังหวะนี้อีกทีนึง ดูจังหวะนี้อีกทีนึงตอนที่จอร์จเบสได้บอล เนี่ยฮะจอร์จเบสดูจับบอลหนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดดูเวลูนี่มันเพิ่งวิ่งขึ้นมา เห็นไหมคนดูอ่ะลองนับดูอีกทีนึงก็แล้วกันอ่ะจังหวะนี้อ่ะ คือถ้าเป็นตัวอื่นเนี่ยแม่งวิ่งมาเอาบอลแล้วนะเว้ย มันชอบหนีบอลนะคนดูลูนี่อ่ะเนี่ย มันจะชอบไปหาพื้นที่ว่างตลอดเลยนะฮะเห็นไหมมันไม่ได้วิ่งขึ้นมานะมันแบบ มันรอดูก่อนอะ แล้วมันถึงจะสอดขึ้นมายิง แต่ส่วนใหญ่จะเป็นแบบสายยิงไกลทั้งนั้นเลยนะฮะผมไม่เคยเห็นเวลูนี่เนี่ยสอดขึ้นมาอยู่ในกรอบเขตโทษแล้วทำประตูเลยนะอันนี้คือจากที่ลองนะ เนี่ยมันจะเป็นสไตล์ประมาณนี้หมดเลยมาตินโอเดกาดกับลุดกุลิตยังอยู่สูงกว่ามันซะด้วยซ้ำไปอ่ะทั้งทั้งที่ลุดกุลิตกับโอเดกาดเนี่ยมันเป็นตำแหน่ง ซี เอ็ม นะเวลูนี่เป็น ซี เอ เอ็ม นะ ถ้าเกิดว่าใครไม่เชื่อก็ลองย้อนไปดูตอนหนึ่งนาทีนะฮะแล้วก็ดู เอ ไอ มันอีกทีนึงก็แล้วกันเห็นไหมเนี่ยจังหวะลงไปเล่นเกมรับ ลงไปช่วยนุ่นยัน ซี บี นุ่น เวลูนี่อ่ะ เนี่ยฮะ เกมรับคือแบบลงไปช่วยดีกว่าพวกลุดกุลิตแล้วก็โอเดกาดซะด้วยซ้ำไปนะเหมือนโอเดกาดเป็นกองกลางตัวรุกไปเลยอะตอนเนี้ยเห็นไหมโอเดกาดวิ่งขึ้นละ เวลูนี่อยู่ต่ำ เนี่ยอยู่กลางสนาม มันจะอยู่ในพื้นที่ว่างอะคนดู เนี่ยฮะ โอ้โห super save เลยครับผม เป็นลูกเตะมุม นี่อยากจะให้เห็นภาพรวมนะคนดูนะผมจะไม่ตัดไม่อะไรแบบ ใดๆทั้งสิ้นเลยเห็นไหมเนี่ยแม่งวิ่งออกเฉยเลยเว้ยคนดูจังหวะเตะมุม นี่ดูอีกทีนึง บอลมันกระดอนไปแล้วนะเดี๋ยวดูเวลูนี่เนี่ยวิ่งหนีบอลไอ้เวนกูละเชื่อมึงจริงๆเลย เนี่ยถ้าเป็นตัวอื่นนี่มันอาจจะแบบวิ่งเข้าไปหาบอลอยู่นะใช่ไหมคนดูเพราะว่ามันมีแบบจังหวะตกของบอลน่ะแต่เวลูนี่เนี่ยมันจะ ไม่รู้อ่ะบอกไม่ถูกอ่ะลองไปซื้อใช้เองก็แล้วกันนะเผื่อใครไม่เชื่อนะครับผม แล้วก็อย่าหาว่าผมบัฟนะเว้ยผมเด็กผีนะคนดูนะ อย่าหาว่าเอ้ยผมบัฟหมูบินเวลูนี่ไม่ใช่นะครับผมตัวจริงผมชอบมากนะฮะเนี่ยหลอดพลังงานก็เหลือประมาณ สี่สิบถึงสี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ นะครับผมใช้งานได้เก้าสิบนาทีเต็มสบายๆโดยที่ไม่ต้องหาตัวสำรองเลยนะฮะ แต่มัน manager ไม่ค่อยดีว่ะตัวเนี้ยยิงห้าตรงกรอบสี่ได้สองประตูขอโทษครับยิงหนึ่งตรงกรอบหนึ่งได้หนึ่งประตูนะฮะครองบอลห้าแปดต่อสี่สองนะความแม่นยำแปดห้าต่อแปดเก้าครับผมเนี่ยลูนี่รอบนี้ก็ เอ็ม วี พี ไปนะฮะเนี่ยเห็นไหมมันเป็นตัวที่เอาไว้จ่ายพาสนะครับผมเอาไว้ทำเกมนะคนดูจ่ายไปเก้าครั้งอ่ะ ประมาณนี้นะครับผมใครอยากจัดก็ลองไปจัดดูก็แล้วกันนะฮะผมว่าราคาน่าจะลงได้เยอะกว่านี้อีกแต่ถ้าใครอยากจะให้มันจบสกอร์ดีๆที่ผมบอกไปช่วงต้นคลิปนะฮะจับไปเล่น striker เป็นหน้าคู่ดีที่สุดไม่ว่าจะเป็นแผน สี่ สอง สี่ นะฮะหรือว่า สี่ สอง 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 หรือจะเป็นอ่า สี่ สี่ สอง holding หรืออะไรก็แล้วแต่ที่มันเป็นแผนหน้าคู่อะลูนี่ดีที่สุดละแต่ถ้าเกิดว่าจะเล่นเป็นทางด้านของตัวหน้าเดี่ยวลูนี่ก็เล่นได้แต่มันจะลงต่ำแค่นั้นเองนะครับอ่ะอยากให้ผมรีวิวตัวไหนอีกก็คอมเมนต์พูดคุยสอบถามคอมเมนต์มาบอกได้เลยตัวไหนที่ยังไม่ได้ทำคลิปรีวิวเดี๋ยวจะทยอยลงคลิปรีวิวให้เรื่อยๆนะครับไว้เจอกันใหม่คลิปโอหน้าเนาะสำหรับคลิปนี้ขอตัวลาไปก่อนสวัสดีครับผม